ลุมพินีเพลสพหลสะพานควาย โครงการใกล้รถไฟฟ้า BTS สะพานควาย การเดินทางสะดวกสบาย ตกแต่งใหม่ทั้งห้อง หิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ห้องขนาด 35 ตารางเมตร แบ่งเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น และ 1 ห้องครัว แบ่งเป็นสัดส่วน กว้างขวางสะดวกสบาย ห้องครัวแยกเป็นสัดส่วน กลิ่นอาหารไม่เข้าไปรบกวนในห้องอื่น มีเคาน์เตอร์ครัวและชั้นวางของ built-in ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ พื้นที่ว่างตรงนี้ก็ไม่เปล่าประโยชน์นะคะ จัดชั้นวางของไว้ให้หน้าห้องน้ำ และห้องน้ำแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ แล้วยังมีอ่างอาบน้ำให้นอนแช่น้ำอุ่นๆ หลังจากกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆด้วยค่ะ